เขาว่าระบบเซ็นเซอร์ Click Activate ใน Fortuner Legender ใช้งานยากจริงหรือ สวัสดีครับ ผมตั้มกิติพงษ์แซ่ขอที่ปรึกษาการขายและผู้ฝึกสอนฝ่ายขายของบริษัทโตโยต้าเพิร์ลภูเก็ตสาขาเจ้าฟ้าครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวพร้อมกับพิสูจน์ว่าระบบเซ็นเซอร์ Click Activate ใน Fortuner Legender ใช้งานยากจริงตามที่เขาว่าหรือไม่ โดยก่อนที่เราจะไปพิสูจน์นั้นตั้มต้องขอบอกว่าสำหรับ Fortuner Legender นั้นสามารถเปิดปิดประตูท้ายได้ด้วยกันถึง 4 วิธี มีวิธีไหนกันบ้าง ตามตั้มไปชมกันเลยครับ วิธีที่ 1 เปิดและปิดจากกุญแจ smart key โดยการกดแช่ไปที่ปุ่มบนกุญแจนะครับ หลังได้ยินเสียงสัญญาณให้ปล่อยมือออก ระบบก็จะทำการเปิดประตูให้อัตโนมัติ และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วหากต้องการปิดก็กดไปที่ปุ่มเดิมนะครับ โดยการกดแช่ หลังได้ยินเสียงสัญญาณเราก็ปล่อยมือเช่นเดิม ระบบก็จะทำการปิดให้ สำหรับวิธีที่2นะครับที่สามารถเปิดประตูท้ายของ Fortuner Legender ได้นะครับ สามารถเปิดได้ตรงสวิตช์ควบคุมบริเวณท้ายรถเลยครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ หากในกรณีที่รถล็อกอยู่นะครับ ให้เราทำการกด 1 ครั้งนะครับ เพื่อทำการปลดล็อก หลังจากนั้นกดไปอีก 1 ครั้งนะครับ เพื่อทำการเปิดครับ และหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะครับ หากต้องการปิดครับ สวิตช์ควบคุมการปิดฝาท้ายนะครับ จะอยู่บริเวณขอบประตูด้านนี้นะครับทำการกด 1 ครั้ง ประตูท้ายก็จะปิดลงมาให้ครับ วิธีที่ 3 นะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดได้จากสวิตช์ควบคุมภายในรถเลยครับ ใช้งานง่ายครับ โดยการกดไปที่แผงควบคุมนะครับทำการกดแช่ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้เราปล่อยมือออกนะครับ หลังจากนั้นหากใช้งานเสร็จแล้วและต้องการปิดก็กดไปที่ปุ่มเช่นเดิมครับแช่ไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณปล่อยมือออกครับระบบก็จะทำการปิดประตูท้ายรถให้เอง และสำหรับวิธีสุดท้ายนั้นคือระบบเซ็นเซอร์ Click Activate ใน Fortuner ซึ่งวันนี้ตั้มจะมาพิสูจน์ว่าใช้งานยากจริงหรือ ตั้มต้องบอกเงื่อนไขก่อนนะครับการใช้งานระบบเซ็นเซอร์ Click Activate ใน Fortuner Legender นั้นจะต้องเข้าเงื่อนไขด้วยกันคือ 1. รถล็อกอยู่นะครับ 2. ระบบ Click Activate เปิดใช้งาน 3. ระบบเซ็นเซอร์รอบคันของตัวรถเปิดใช้งาน 4. เตะให้ตรงตามตำแหน่งที่เซ็นเซอร์วางไว้ และ 5. จะต้องมีกุญแจติดตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าใจเงื่อนไขตรงกันแล้วเราไปพิสูจน์กันเลยครับ เดี๋ยวตั้มทำการกดล็อกรถนะครับผม หลังจากล็อกรถเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการเปิด Click Activate นะครับกุญแจอยู่กับมือนะครับทำการเตะเข้าไปบริเวณเซ็นเซอร์ครับได้ยินเสียงสัญญาณถอยครับ เห็นไหมครับ ระบบก็จะทำการเปิดให้ เมื่อต้องการปิดครับเตะครับได้ยินเสียงสัญญาณถอยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับจริงๆใช้งานไม่ยากใช่ไหมครับพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับกดล็อกนะครับ รถล็อกเรียบร้อยนะครับทำการเตะโดยยกค้างไว้ประมาณ2วิได้ยินเสียงสัญญาณนะครับถอยครับ ได้ยินเสียงสัญญาณแล้วถอยนะครับ หากเราไม่ถอยนะครับระบบก็จะไม่ทำงานเพราะว่าเวลาประตูเปิดมานะครับหากมีสิ่งกีดขวางหรือคนที่ใช้งานอยู่ด้านหลังนะครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ในกรณีต้องการปิดนะครับทำการเตะแช่ไว้ได้ยินเสียงสัญญาณถอยครับ ระบบก็จะทำการปิดให้นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จริงๆแล้วใช้งานยากหรือไม่นะครับคลิปนี้ก็น่าจะคลายข้อสงสัยให้กับท่านที่ใช้รถกันอยู่ได้บ้างนะครับ สำหรับใครที่ทำการเตะแล้วระบบไม่ทำงานนะครับตั้มแนะนำให้ทำการตรวจเช็คเงื่อนไขตามที่ตั้มได้กล่าวไปข้างต้นนั้นนะครับแล้ววิธีการตรวจเช็คอย่างไรเดี๋ยวตั้มมีวิธีการแนะนำให้ครับ การตรวจเช็คระบบว่าเซ็นเซอร์ Click Activate เปิดใช้งานอยู่หรือไม่นะครับสังเกตได้ที่สวิตช์ทางด้านนี้นะครับซึ่งเป็นสวิตช์ควบคุมการเปิดหรือปิดการทำงานของระบบ Click Activate อยู่นะครับ หากสวิตช์ควบคุมลอยออกมาแสดงว่าเปิดอยู่นะครับหากสวิตช์จมลงไปแสดงว่าปิดอยู่นะครับเดี๋ยวตั้มทดลองให้ดูนะครับ การกดลงไปนะครับจะได้ยินเสียงสัญญาณด้วยนะครับกดลงไป หากได้ยินเสียงสัญญาณ 2 ครั้ง นั่นคือเป็นการปิดระบบไว้ครับ เห็นไหมครับ สวิตช์จะจมลงไป กดปล่อยนะครับ สวิตช์ลอยออกมาและได้ยินเสียงสัญญาณอีก 1 ครั้ง นี่คือระบบเปิดอยู่นะครับ 2 ครับทำการตรวจเช็คระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ โดยการเช็คที่สวิตช์ทางด้านนี้นะครับ หากในกรณีที่รถดับเครื่องอยู่นะครับ ให้กดปุ่ม Start นะครับ 2 ครั้งเปิดเป็น ACC on นะครับ หลังจากนั้นสังเกตที่แสงไฟครับ หากมีไฟสีเขียวขึ้น แสดงว่าระบบ Parking Sensor เปิดใช้งานอยู่ แต่ถ้าไม่มีไฟนะครับ แสดงว่าปิดอยู่ ให้เราทำการกดครับ แค่นี้ก็ทำการเปิดระบบ Parking Sensor ของตัวรถเรียบร้อยครับสำหรับตำแหน่งการเตะนะครับ ให้สังเกตนะครับ เราเตะทางด้านมุมขวานะครับ สังเกตตรงบริเวณเซ็นเซอร์ถอยหลังทางด้านนี้นะครับ หรือตำแหน่งที่นูนออกมาตรงบริเวณกันชนด้านหลังด้านนี้นะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์นะครับของระบบ Click Activate จะถูกติดตั้งอยู่บริเวณด้านใต้นี้นะครับ ดังภาพเลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับทำการตรวจเช็คตามเงื่อนไขแล้วกุญแจอยู่กับตัวนะครับ เดี๋ยวตั้มทำการล็อกรถนะครับ ล็อกรถนะครับ ทดสอบเตะกันเลยครับ ได้ยินเสียงสัญญาณถอยครับ เห็นไหมครับ พอเราทำเข้าเงื่อนไขนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดให้เองนะครับ ด้วยระบบเซ็นเซอร์ Click Activate นะครับ ปิดครับ ได้ยินเสียงสัญญาณถอยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ใช้งานไม่ได้ยากอย่างที่เขาว่าเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ตั้มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้รถ และเป็นประโยชน์ต่อที่ปรึกษาการขาย และคลายข้อสงสัยให้กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามทั้งในช่องทาง YouTube และ Facebook Page เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ตั้มต้องขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าตั้มจะมารีวิวอะไรเกี่ยวกับรถโตโยต้าอีกนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ